โอเค go Oxford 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 อ่าทีนี้อากาศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสอง องศา not too bad ไม่ร้อนไม่หนาว อากาศดีมีแดด ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ไปถึงออกฟอร์ด ไปแล้ว เราจะลงใต้ไป
Thailand.
โอเค ออกฟอร์ด อีก สิบ ไมล์ นิวเบอรี่ สามสิบเจ็ด ไมล์ สวินดอน สามสิบแปด ไมล์นะครับ ออกฟอร์ด สิบ ไมล์ Got a traffic now. Oh my god.
Broad Street.
โอเค มา เราจะไปหาที่จอดรถกัน จะรอดไหม พูดไหม เราต้องข้ามสะพานเล็กๆไป มาแล้ว
What was it?
โอเค
Do you think it's gonna fit?
Yes. Yes. Yes.
There's another car coming.
Yes.
I think you broke the
Ooh my god. Oh.
car coming.
โอ้มันมีทางทางนี้มันมีรถตายแล้วขูดอะไรวะนะ มาไหม ข้างหลังก็มา โอเค วีมาถึงแล้วเรามาถึงแล้ว งานวัดไทยในออกฟอร์ด ไม่ใช่งานวัดดิงานไทย Thai food Oxford Thai Food Festival โอเค let's go
โอเคนะครับ ระหว่างเรากำลังกำลังจะเดินไปเข้างานนะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นิดนึงนะครับ ปักตะไคร้กดกระดิ่งเข้าไป นะครับ ก็ เป็นช่องที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็ต้องการกำลังใจอย่างมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วย ส่งกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ก็มีอีกหนึ่งช่องนะครับ Around My World ยี่สิบสี่ จะเป็นช่องทำเป็น International นะครับ เป็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ฝากไปติดตามได้นะครับ
มาถึงแล้วนะครับ นี่คืองานไทยออกฟอร์ดของเรา มาโยเตรียมสนุกกันได้เลย
อ่านี่เลย วัดมงคลวราราม ยู เค นะครับ โอ้กางเกงช้างก่อนเลย มาเกงช้างไหม โอ้หมอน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  มีหมอนข้างด้วย เจ๋ง นี่เลย นี่เลย โอเคครับนี้จะซื้อ ซื้อหมอนนี้ไปนะครับ เพราะว่าใช้นอนดีมากนะครับ จะไม่ปวดคอนะครับ นี่ด้วย มีหมอนข้างด้วยนะครับ หมอนข้างนี้ นี่เลย หมอนนี้ก็ดีนะครับ ไว้พิงหลัง หมอนนี้ไว้ดีพิงหลังนะครับ นี่แหละ งานบ้านเราในช่วยแก้ไขปัญหาได้หลายอย่างนะครับ ขอบอก โอ้ มีครก ครก ครกด้วย โอ้ นี่ เสื้อไทยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อืม
What are they doing over
Let's check it out.
โอ้ ส้มตำปะส้มตำ โอ้ มาแล้วนะครับ ร้านนี้กบอิงแลนด์ เดี๋ยวเรากลับมาซื้อ ขนม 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 นี่เลยขนมไทย ฮานามิไม่ว่าอย่างแรกต้องหาฮานามิเลยนะครับโอ้ ดีแล้วมาอีกแล้ว หมูแมง หมูแมงมี ไส้กรอกอีสานนะครับ ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานหมูปิ้ง นี่เลย หมูปิ้งน่ากินมาก หมูปิ้ง หมู หมูปิ้งไส้กรอกอีสานนะครับ ว้าว นี่เลย อันนี้ หอยทอด
We have seafood omelette. Oh, we have mussel omelette and oyster omelette here. Take an order.
นี่เลยนะครับ มีให้เลือกมีหอยทอดด้วย oyster omelette mussel omelette นี่นะครับ อ้าวนะครับ มาถึงงานวัดไทย เอองานไทยในออกซ์ฟอร์ดแล้วนะครับ คึกคักมากนะครับ มา เสียดายไม่ได้อยู่เที่ยวด้วยกันนะครับป๋าหนุ่มกับป๋าฟุกนะครับ นี่เลยพามาให้ดูบรรยากาศคร่าวๆอ่ะหอมหวนชวนกินเลยโอ้ มีลำไทย มีลำไทย ไปดูลำไทยกันดูนะครับ ส้มตำแม่ประเพียนอีกแล้วนี่ โอ้ย ข้าวกะเพราก็น่ากินนะ เหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงไส้กรอกครับน่ากินทั้งนั้นเลย ข้าวขาหมู นี่นี่ข้าวกะเพราโอเค เคซี่ร้านนี้เลยครับ เคซี่เวนดี้ข้าวกะเพราเดี๋ยวต้องโดนก๋วยเตี๋ยวหม้อระเบิดร้านเดิมช้างมีเบียร์ช้างนะครับ มีค็อกเทลให้มีช้างนะครับ
ณ ดินแดนสุวรรณภูมิ
สเต๊ะ
อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันมากมี ประเพณี ศิลปะ และวัฒนธรรม ด้วยองค์ประกอบอันงดงามดังนี้ ประเทศไทยจึงเปรียบเสมือนงามตระการตา ด้วยเหล่าบรรดากินนราและกินนรี อีกทั้งสิงห์ ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่าหิมพานต์
เออ นมเบื้อง โอ้ไม่ น่ากินมากนะครับนี่ขนมไทยขนมหวานไทยๆของเรานะครับ มีลอดช่องด้วย อืม ราดน้ำกะทิเข้าไป นะ สวัสดีไทยแลนด์ stir fry ไอศครีมมาแล้วร้านนี้ ใช่ไหม นี่ไงนี่เลย ไอติมทอดนะครับ ว้าว น้องหมา น้องหมา นี่ร้านอะไรเนี่ยไทยเอ็กซ์เพรส มีหมูปิ้งด้วย Sorry. ไทยเอ็กซ์เพรสของเรานะครับนี่คุณตำรวจยังมาอุดหนุนเลยนะครับพี่ตำรวจก็มาอุดหนุน ข้าวราดแกงนะครับดูน่ากินมากนะครับนี่เลยข้าวราดแกงของเรา น่ากินทุกอันเลยนะครับ อ่า ต้องเอาเสื่อมาเลยเนี่ยลืมเสื่อมาได้ไงเสื่อเสื่อเสื่อลืมเราลืมเสื่อมาได้ยังไง นะ ไทยมาสาดไทยมาสาด นี่เลยร้านนวดของเรา นี่เลยไทยมัสซาจของเรานะครับ และนี่ก็นี่เราไม่มีโหนธนสินนะครับ นี่เลย
So please feel free. Are welcome as well.
ไป สวัสดีครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ไก่ย่าง เดี๋ยวป้าไปกินกะเพราเดี๋ยวข้าวกะเพราเดี๋ยวป้ามานะ กินส้มตำเหรอ ป้ากินข้าวกะเพราเดี๋ยว นี่เลย วันนี้เราจะกิน Crazy Wendy นะครับนี่เลย
แขกว่ามาให้
ข้าวกะเพราไข่ดาว
แขกก็ไม่ฟังเจ้าเลย
I'm gonna take this one.
ไม่เหมือนในรูปเลยว่าสัน เอาอะไรคะ
ว่าจะเอานี่ครับกะเพราไข่ดาวครับ
เอาแบบนี้นะ
ครับ ต้องต้องสั่งกับสั่งกับป้าครับ
พี่ค่ะ
โอ้โอเค เอาแบบนี้เลยนะพี่ครับ
เชฟจะยกเอาเขาจะเอาแบบนี้เลย ผัดแบบในรูปเลยที่แบบเฉพาะกะเพราของคนไทยอ่ะ
กะเพรากะเพราไทยๆเลยครับ
ไม่มีแบมบูไม่มีอะไร
เอาแต่กะเพรากับกับกับหมูหรือไก่ก็ได้ครับพี่
Give another round
จ่ายโทรศัพท์จ่าย
Thai
ไก่ได้จ่ายโทรศัพท์ได้ใช่ไหมพี่
Such beautiful
โอเค
performance. And we will see the all ladies again in the afternoon. Ooh, look at her. We need to interview her to ask her secret how to look young forever. But I'm, I'm look older than you. <laughs> Can anybody guess how old is she? twenty-four. Anybody? You want to call some friends? You have any friends coming with you? Huh? Yeah, please come up. Anybody? We need three more. Come on.
ขอบคุณครับ
Please, you want to come to, to join your children?
แล้วมาแล้วข้าวกะเพรา
Daddy? Where's your daddy? Oh, daddy needs to come and play with you then. <laughs> Oh, daddy coming. Daddy gonna play with you. Oh, you're such a beautiful. Oh, daddy coming. Sorry. And who else want to join us? So basically, this is the So this, <laughs> she, she wants to go and say, no, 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 you stay here. So this is the music statue. Uh, can you recall a little bit of this, this game? Have you played when you were young? Yes. So are you, you, you see the competitor? The slowest response to the
ส้มตำไก่ย่าง
Ready?
เอ๊ะ โอ้ my god ยำมี
Eat it before it melts.
ไปเรียกไปเรียกใครมาเร็วใครไม่เคยกินแกงเขียวเรียกใครมาทายเร็ว
Anyone would like to try Thai green curry?
แกงเขียว
แกงเขียวหวาน ก็ตลาดเริ่มจะวายเพราะว่างานเลิกทุ่มหนึ่งนะครับ
The folk song that they perform, mostly the music comes from the northeast of Thailand.
ก็ เป็นงาน
If you are ready,
ที่ดูอบอุ่นนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกคนมาก็มีรอยยิ้ม happy อาหารอร่อย มีโชว์ให้ดูนะครับ เบียร์ให้กินนะครับ ทุกคนก็ประทับใจนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้จัดงานดีๆนะครับ ให้คนที่ออกซ์ฟอร์ดได้มา enjoy นะครับ มา
So everybody enjoy the dance.
Sun's up in Oxford town, Thai festival words around. Daylight's our only crown, colors all aglow. Silk and spices sway, street food makes our day. Music lights our way, feel the rhythm flow. Fiesta in the summer light, dance until the night takes flight. Hearts are shining, oh so bright. Oxford feels the groove. Flavors in the air, laughter everywhere. Moments that we share, love's what we prove. Lanterns in the sky, friends are passing by. Time just seems to fly, warmth in every move. Fiesta in the summer light, dance until the night takes flight. Hearts are shining, oh so bright. Oxford feels the groove. Fiesta in the summer light, dance until the night takes flight. Hearts are shining, oh so bright. Oxford feels the groove.
Flavors in the air, laughter everywhere. Moments that we share, love's what we prove. Fiesta in the summer light, dance until the night takes flight. Hearts are shining, oh so bright. Oxford feels the groove.
Sunshine on the cobblestone street. Colors fly where cultures meet. Oxford vibes with Thai delight. Day turns dance with neon light. Lanterns glow, the sky is on fire. Beats so high, taking us higher. Laughs and smiles in every lane. Summer dreams we can't contain. Oxford's Thai summer daylight fiesta. Feel the heat, hearts beating faster. Fiesta dance in the daylight glow. Together we let the good times flow. Street food scents and laughter blend. Playful tunes the night won't end. Rhythms move across the town. Every beat erases frowns. Loving life in every sound. City lights the world profound. From dusk till dawn we never part. Fiesta rhythm in our heart. Oxford's Thai summer daylight fiesta. Feel the heat, hearts beating faster. Fiesta dance in the daylight glow. Together we let the good times flow. Walking down these streets so bright, Oxford's Thai Fest in the light.
Laughter blooms from left to right. Music plays until the night. Spicy scents fill up the air. Colors splashing everywhere. Dancers move without a care. Summer joy beyond compare. Let's dance in this daylight. Feel the groove. Don't fight. Oxford summer, a delight. Thai beats holding tight. Souls are swaying, jazz and breeze. Heartbeats sync with melodies. Rhythms whirl like the trees, floating on warm memories. Under lanterns glowing high, sharing moments, laugh and sigh. Chill vibes kissing the sky. Every worry waving by. Let's dance in this daylight. Feel the groove. Don't fight.